มงคลที่ยี่สิบ สำรวมจากการดื่มน้ำเมา น้ำเมานั้นได้แก่สุราและเมรัย สุราก็คือน้ำเมาที่กลั่นแล้ว เมรัยก็คือน้ำเมาที่ยังไม่ได้กลั่นเช่นน้ำตาลเมากระแช่เป็นต้น สุราและเมรัยนั้น ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คือเป็นสาเหตุให้เกิดความประมาทขาดสติ คำว่าสำรวมมาจากภาษาบาลีว่า สัญญมะ สัญญมะมีสองความหมายคือ หมายถึงสำรวมระวัง กับหมายถึงการงดเว้น ถ้าเข้ากับศัพท์ที่อยู่ข้างหน้าว่าในเช่นสำรวมในตาหมายถึงระมัดระวังแต่ถ้าเข้ากับศัพท์ข้างหน้าว่าจากหมายถึงให้เว้น โทษของการดื่มสุราหนึ่ง ทำลายสติของผู้ดื่มทำให้ฐานะทางชีวิตทรุดโทรมลงจนกระทั่งจะตายอย่างไม่มีสติ สอง สุราย่อมทำลายฐานะของผู้ดื่ม ตามหลักการที่พระพุทธองค์ได้ตรัสโทษของการดื่มสุราไว้ในสิงคารสูตรว่า ทำให้เสียทรัพย์ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาททำให้เกิดโรคหลายอย่าง เสียชื่อเสียง ขาดความละอายสติปัญญาเสื่อมถอย เหตุที่ห้ามพระดื่มสุรา พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเจติยชนบทในระหว่างเสด็จจาริกไปทางตำบลบ้านรั้วงามท่ามะม่วงครั้งนั้นพระสาคตะ ได้เดินทางไปท่ามะม่วง แวะที่อาสมของชฎิลเข้าไปพักในโรงบูชาไฟของพวกชฎิล ในโรงบูชาไฟนี้ เป็นที่อยู่อาศัยของนาคมีพิษร้าย เมื่อเห็นพระสาคตะ เข้ามานั่งอยู่ในที่พักจึงเกิดความขัดเคือง พ่นพิษเข้าใส่พระสาคตะทันที พระสาคตะจึงเข้าเตโชสมาบัติบันดาลไฟต้านไว้ นาคสู้จนหมดฤทธิ์จึงยอมแพ้ ชาวบ้านรู้ว่าพระสาคตะปราบนาคร้ายได้ จึงเลื่อมใสพากันกราบไหว้ จะหาของที่ถูกใจมาถวายพระท้องถิ่นแนะว่าให้เอาสุราใสสีแดงดังเท้านกพิราบถวายจึงจะได้บุญมาก ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันนำสุรามาถวาย พระสาคตะดื่มสุราฉลองศรัทธาหลายครัวเรือนจนเมาไม่ได้สติล้มกลิ้งอยู่หน้าประตูเมืองโกสัมพี ขณะนั้นพอดีพระพุทธองค์เสด็จมาถึง เห็นพระสาคตะนอนกลิ้งอยู่ จึงทรงให้หมู่ภิกษุช่วยกันหามพระสาคตะไปสู่อาราม ให้นอนหันศีรษะไปทางพระพุทธเจ้าแต่พระสาคตะได้พลิกกลับเอาทางเท้าไปทางพระพุทธองค์ เพราะขาดสติด้วยฤทธิ์ของสุรา พระพุทธองค์รับสั่งถามพวกภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลาย สาคตะได้ต่อสู้จนชนะนาคร้าย ที่ท่ามะม่วงมาไม่ใช่หรือ ชนะมาพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย แล้วเดี๋ยวนี้สาคตะจะสู้แม้เพียงกับงูน้ำได้หรือไม่ไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย น้ำที่คนดื่มเข้าไปแล้วทำให้ขาดสตินั้นสมควรจะดื่มหรือไม่ไม่ควรดื่มพระพุทธเจ้าข้า ทรงตำหนิการกระทำของพระสาคตะเป็นอันมาก และทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามมิให้ภิกษุดื่มสุราและเมรัย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน หลานอนาถปิณฑิกาเศรษฐี กล่าวกันว่า ในเมืองสาวัตถี หลานของท่านอนาถปิณฑิกาเศรษฐีผลาญเงินสี่สิบโกฏอันเป็นของบิดามารดาให้ฉิบหายด้วยการใช้จ่ายสิ้นเปลืองไปเพราะการดื่มสุรา แล้วได้ไปยังสำนักของเศรษฐีแม้อนาถปิณฑิกาเศรษฐีก็ให้ทรัพย์เขาหนึ่งพันกหาปณะ ด้วยสั่งว่า เจ้าจงทำการค้าขายเขาได้ผลาญทรัพย์นั้นให้หมดไปแล้วได้ไปพบท่านอนาถปิณฑิกาเศรษฐีอีก ท่านเศรษฐีก็ให้เงินเขาอีกห้าร้อยกหาปณะ เมื่อเขาผลาญทรัพย์นั้นให้หมดไปแล้ว มาหาท่านอนาถปิณฑิกาเศรษฐีอีก ท่านเศรษฐีจึงให้ผ้าสาดกเนื้อหยาบและไล่เขาให้ออกไป เขาเป็นคนอนาถา ได้อาศัยชายคาเรือนคนอื่นเป็นอยู่หลับนอน ในที่สุดก็ถึงแก่กรรม คนทั้งหลายลากศพทิ้งไว้ที่นอกเมือง ท่านอนาถปิณฑิกาเศรษฐี ได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าณพระเชตวัน กราบทูลเล่าประวัติทั้งหมดของหลานนั้นถวายพระศาสดา พระองค์ทรงสดับแล้วตรัสว่า ในกาลก่อนเราเองในสมัยเป็นพระโพธิสัตว์อุบัติเป็นท้าวสักกะเทวราชแม้ในหม้อสามารถดลบันดาลสมบัติอันบุคคลพึงปรารถนาทุกอย่าง ก็ยังไม่ทำให้บุรุษใดอิ่มหนำได้ ท่านจักยังบุรุษนั้น ให้อิ่มหนำได้อย่างไร ตรัสดังนี้แล้วจึงได้ตรัสภัทรากทูตเทพกะชาดกว่า ในอดีตกาลณกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นเศรษฐี มีทรัพย์ฝังไว้ในดินประมาณสี่สิบโกฏ ทำบุญทั้งหลายมีการให้ทานเป็นต้น เมื่อตายจากโลกมนุษย์ก็จุติไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระโพธิสัตว์มีบุตรชายอยู่คนเดียวเท่านั้น เมื่อบิดาเขาถึงแก่กรรมแล้ว เขาได้ปลูกปรำสำหรับดื่มสุรา มีมหาชนห้อมล้อมดื่มสุรากัน เขามอบทรัพย์ให้แก่คนทั้งหลายที่ตนชอบใจครั้งละหนึ่งพันทุกคน สำหรับคนทั้งหลายที่ทำการกระโดดเต้นการระบำฟ้อนรำและขับร้องเป็นต้น ถึงความเป็นนักเลงหญิง นักเลงสุรา มัวเมาประมาทในชีวิตเที่ยวใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายอยู่ ผลาญทรัพย์สี่สิบโกฏรวมทั้งทรัพย์สินสมบัติทั้งหมดที่ตนมีอยู่ให้หมดสิ้นไป ต่อมาไม่นานนักเขาก็กลายเป็นคนตกยากกำพร้านุ่งผ้าเก่าเดินเร่ร่อนไปตามประสาคนตกยาก ท้าวสักกะเทวราช ทรงทราบความที่เขาเป็นคนตกยากจึงเสด็จลงมาเพราะความรักในบุตรได้พระราชทานหม้อสมบัติคือหม้อที่ให้สมบัติที่สัตว์โลกจะพึงต้องการทุกอย่าง แล้วตรัสว่าลูกหม้อนี้จะไม่แตกโดยวิธีใดเจ้าจงรักษามันไว้โดยวิธีนั้น ด้วยว่าเมื่อเจ้ายังมีหม้อนี้อยู่ ชื่อว่าทรัพย์หมดไปไม่มีเลยเจ้าจงอย่าประมาท จงรักษาหม้อไว้ให้ดี ตรัสแล้วก็เสด็จไปสู่ทิพวิมานของพระองค์เช่นเดิม บุตรเศรษฐีนั้นเที่ยวเมาสุราอยู่เพราะเป็นนักเลงสุรา ต่อมาวันหนึ่งเขาเมาสุรา ได้เดินไปพลางกับโยนหม้อขุมทรัพย์นั้นขึ้นไปในอากาศแล้วก็รับคราวหนึ่งรับพลาดไปเพราะเหตุแห่งความเมา หม้อนั้นตกลงมายังพื้นดินแตกไป นับแต่นั้นเขาเป็นคนตกยากเข็ญใจอีกนุ่งผ้าเก่าถือกระเบื้องขอทาน เที่ยวอาศัยนอนตามริมชายบ้านของคนอื่น ในที่สุดก็ตายไปอย่างอนาถา พระศาสดาครั้นทรงนำอดีตนิทานนี้มาตรัสแล้ว เมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่ท่านเศรษฐี ได้ตรัสพระคาถาสามคาถา ในภัทรคตเพทกะชาดกในปัญจมรรคแห่งติกานิบาตว่า นักเลงสุรานั้นได้หม้อชื่อกูตะ ที่ให้สมบัติอันสัตว์พึงใคร่ทุกอย่างแล้ว ยังตามรักษาไว้ได้เพียงใด เขาพึงได้ความสุขเพียงนั้น เมื่อใดเขาเมาและเซ่อแล้วทำลายหม้อนั้นเสียเพราะความประมาท เมื่อนั้นเขาบางคราวเป็นคนเปลือยบางคราวนุ่งผ้าเก่าเป็นคนเขลา ย่อมเดือดร้อนในภายหลังบุคคลได้ทรัพย์แล้วย่อมใช้สอยด้วยความประมาท บุคคลนั้นมีปัญญาทรามย่อมเดือดร้อนในภายหลังเหมือนนักเลงสุราทำลายหม้อแล้วย่อมเดือดร้อนในภายหลัง